หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ พระดีเมืองชล สวัสดีครับ ท่านครูบาอาจารย์ แล้วก็กัลยาณมิตรของท่านอาจารย์สมชายมหาการุณทุกท่าน วันนี้อาจารย์ก็ จะได้นำปฏิปทา หรือชีวประวัติ อัตประวัติของพระเถระ ที่โด่งดังในอดีตเป็นที่กล่าวขานเป็นที่โจษจัน ของบรรดาศิษยานุศิษย์ ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยทีเดียว รูปหล่อนี้พระปิดตา รูปนี้ที่ขึ้นที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้ เพื่อเป็นการศึกษา ของที่อาจารย์มีอยู่ ติดตัว เพื่อการศึกษา นะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เดิมท่าน เป็นคนเพชรบุรี เมื่อประมาณ 2346 ถึง 2351 ในรัชกาลที่หนึ่ง ท่านก็บวชเรียน แล้วก็ออกเดินธุดงค์ เลาะเลื่อยชายป่ามาเรื่อย จนมาถึงเมืองชลบุรี แล้วก็ได้ปักกลดจำพรรษา สงเคราะห์ญาติโยมในบริเวณใกล้เคียงที่มาใส่บาตร ท่านก็สอนบรรดาลูกศิษย์ลูกหามากมาย ท่านก็เป็นปฐมเจ้าอาวาสผู้สร้างวัดเครือวัลย์ชลบุรี คือเป็นพระภิกษุรูปแรกเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก ว่ากันว่าท่านมีอภิญญาแก่กล้าทาง วิชาอาคมเป็นอย่างดี แล้วก็ มีหลายๆเรื่องที่เป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมา พุทธาคมสูงล้ำนะครับด้านเมตตามหานิยม ที่ ออกจากท่านนี้ นะครับ ท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคล สุดยอดแห่งพระควัมปติหรือพระปิดตา อาจประเมินราคา มากมาย แล้วก็เป็นมรดกแห่งศรัทธา อันดับต้นๆของพระปิดตาถือว่าเป็นเบญจภาคี ท่านรวบรวม ไว้หลายขนาดหลายเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงคลุกลัก จุ่มลัก สีเหลืองอมน้ำตาลเข้ม มีการแยกแยะพิมพ์ไว้3พิมพ์ พิมพ์มาตรฐานครึ่งซีก เนื้อผง พิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์กลาง พิมพ์ใหญ่พิมพ์ด้านหลังองค์พระมีหลังเรียบ หลังเรียบแบน อันนี้เป็นที่ปรึกษาเป็นที่ศึกษา นะครับ หลังเรียบ นะครับ หลวงพ่อแก้วเนี่ย พระปิดตาของท่าน นะครับล้ำค่า จัดว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยกิตติศัพท์และคำล่ำลือ ว่าพระปิดตาในด้านเมตตามหานิยมต้องยกให้หลวงพ่อแก้ว แล้วก็เป็นที่เสาะแสวงหาของผู้คน มาทุกยุคทุกสมัย ในขณะเดียวกันหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์ ยัง เป็นพระปิดตาต้นๆนะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบ ของพระคณาจารย์รุ่นหลังที่จะนำมวลสารปู่แก้วเป็นส่วนผสมเพื่อความ เข้มขลัง แล้วก็เนื่องจากท่านเนี่ยเป็นพระในยุคกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่ง ในการระบุปีเกิดรวมถึงอายุและปีที่มรณภาพของท่านก็ล้วนแต่เป็นการคาดคะเน และคำบอกเล่าต่อๆกันมาเท่านั้นมิได้อาจกล่าวเป็นบรรทัดฐานเป็นที่แน่นอนได้ เพราะว่าท่านเป็นพระองค์เดียว กับหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลจังหวัดเพชรบุรีก็เป็นได้มันเป็นสองนัยยะ นะครับมีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าเรื่องกันมาว่า หลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลเพชรบุรีกับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์เป็นรูปองค์เดียวกันแต่ก็ไม่เป็นที่หลักฐานปรากฏแน่ชัดเพราะว่าในสมัยโน้นหลักฐานข้อมูลก็ได้แค่เพียงสืบต่อสืบเล่ากันมา ท่านหลวงปู่แก้วหรือหลวงพ่อแก้วเรานะครับท่านมรณภาพเมื่อปี 2431 สิริรวมอายุประมาณ 94 หรือ 95 ปี นะครับคราวที่ท่านอายุมากแล้วบิดามารดาของท่านก็ได้พา นะครับ แรกเริ่มเดิมทีก็ ท่านก็เป็นคนเพชรบุรี นะครับ บิดามารดาของท่านก็พาไปฝากกับ สมภารเจ้าในวัดละแวกนั้น นะครับเพื่อให้ท่านได้มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน นะครับ ด้วยท่านเป็นผู้ ขีดเขียนเอียนอ่านก็ จำง่ายเรียนง่ายนะครับได้สามารถการเรียนรู้ได้รวดเร็ว ท่านสมภารก็ จึงได้ให้ท่านบวชเป็นสามเณร เพราะว่าได้คิดเอาไว้ว่าน่าจะเป็นกำลังหลัก ของท่านได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันเมื่อบวชบรรพชาเป็นเณรและเป็นสามเณรแล้วท่านก็ได้พากเพียรเล่าเรียนตำรับตำราต่างๆโดยเฉพาะมูลกัจจายนสูตร มูลกัจจายนสูตรนี่เป็นบาลีขั้นสูงสุดนะครับเรียนยาก เมื่อท่านอายุครบบวชแล้วท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ความที่ท่านเป็นผู้มีความเพียรและความอดทนเป็นที่ตั้งท่านจึงมีความสนใจ มีความใคร่รู้ใคร่เรียนในพระพุทธศาสนาตั้งใจว่าจะให้แตกฉาน ก็ได้เข้าไปศึกษา บาลีไวยากรณ์ สมัยโน้น เรียนหนังสือ ที่กรุงเทพ แล้วก็ในขณะ ในกรุงเทพนั้นท่านก็ได้ขึ้นกรรมฐานกับสำนักวัดราชสิทธารามซึ่งในสมัยนั้นมีสมเด็จพระสังฆราชสุข ไก่เถื่อน ทรงเป็นพระปรมาจารย์ของสำนัก เนื่องจากสมเด็จพระสังฆราชสุขมีพระพรรษาชราภาพแล้วพระองค์ทรงมอบหมายให้พระ พรหมมุนีชิตเป็นผู้สอนกรรมฐานแทน และการลบผงวิเศษต่างๆหลวงพ่อแก้วก็ได้เล่าเรียน จากพระพรหมมุนีชิตนี้ เมื่อหลวงพ่อแก้วเรียนสำเร็จแล้วท่านก็ได้ไปออกเดินธุดงค์ ในแถบทางตะวันภาคตะวันออกของประเทศไทย เดินทางรอนแรม ค่ำไหนนอนนั่นเดินธุดงค์ไปเรื่อย จนถึงจังหวัดชลบุรี ในสมัยนั้นจังหวัดชลบุรียังเป็นป่ารกชัฏเต็มไปด้วยป่าไม้เบญจพรรณต่างๆมองไปทางไหนก็พบแต่ความเวิ้งว้างว่างเปล่า มองไปทางไหนก็มีแต่น้ำทะเล สาเหตุเนื่องจาก ผลของสงครามในช่วงที่สมเด็จพระเจ้าตากสินทำการกู้อิสรภาพนั่นเอง วัดวาอารามต่างๆก็ถูกทำลาย ก็ยังไม่สามารถได้รับการฟื้นฟู ชาวบ้านร้านรวงที่อยู่ในถิ่นนั้น ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ศึกษาเล่าเรียน เพราะขาดการเหลียวแล นะครับ อาจจะเป็นวาสนาของชาวจังหวัดชลบุรีหรืออย่างไรก็ไม่ทราบได้ที่ทำให้พระธุดงค์ รูปนี้ ด้วยความเมตตาอันบริสุทธิ์ของท่าน ทำให้ท่านมีความคิดที่จะปลูกฝังญาติโยม ในละแวกนั้น ให้เข้าถึงหลักธรรมของพระพุทธองค์ จึงปักกลดอยู่ณที่นั้น ด้วยเพราะความเลื่อมใสของท่านชาวบ้านในละแวกนั้นต่างก็นำข้าวปลาอาหารมาทำบุญ ส่วนชาวบ้านที่นิยมของขลังของฤกษ์ปลุกเสก เมื่อเห็นท่าน อยู่รุกขมูล อีกทั้งมีวัดปฏิบัติแปลกกว่าพระธุดงค์อีกรูปอื่นก็เกิดการเลื่อมใส เข้าไปขอเครื่องรางของท่าน เมื่อท่านมีญาติโยมมาหาท่านก็เชื้อเชิญต้อนรับด้วยธรรมปฏิสันถาน ตามสมควรแก่ธรรมะ เพราะท่านมีธรรมเป็นเครื่อง ยึดเหนี่ยวเป็นเครื่องให้นี้เองเมื่อใครเอ่ยปากขอของขลังท่านก็จะให้ของขลัง เมื่อเห็นว่า พระรูปนี้มีความตั้งใจมั่นและมีความเข้มขลัง ของที่ให้ก็ดีจริงอันประกอบไปด้วยบทคาถามหามนต์ขลังเพราะการเดินธุดงค์ท่านก็จะหอบหิ้วเอาวัตถุของติดตัวมาด้วยนั้น ท่านคงหอบหิ้วไปไม่ไหว ท่านคงมีแต่บทคาถามหามนต์ขลัง ต่างๆ เมื่อเอาของท่านไปแล้ว ท่านก็ส่งญาติโยมเชื้อเชิญต้อนรับ ปฏิสันถานให้ของขลังให้ ศีลให้พรกันไปตามประเพณีนิยมของคนสมัยโน้น ด้วยพระคาถาของท่านที่ให้ญาติโยมไปด้วยความเข้มขลังนี้ ท่าน ก็ สอนให้ทุกคนรู้จักความกตัญญูกตเวทิตาธรรม สอนให้ทุกคน ยึดมั่นในพระธรรมวินัยในพระพุทธในพระธรรมของพระพุทธเจ้าที่สอนไว้ โดยให้คาถาบทภาวนา ระลึกถึงพระรัตนตรัย เมื่อญาติโยมในละแวกนั้นเกิดความเลื่อมใสก็ทำให้ท่านเริ่มบูรณะ ซากปรักหักพังของวัดร้างแห่งหนึ่ง โดยได้รับความร่วมมือจากญาติโยมในละแวกนั้นเป็นอย่างดี จนพอใช้ได้ ท่านจึงตั้งชื่อวัดนั้นว่าวัดเครือวัลย์ คงถือเอานิมิตที่เถาวัลย์ปกคลุมอยู่มากมายนั่นเอง มีหลักฐานปรากฏว่าหลวงพ่อแก้วมักจะเดินทางไปที่เพชรบุรีเสมอๆ ท่านอาจจะมาเยี่ยมภูมิลำเนาเดิมของท่าน เยี่ยมญาติโยม โดยมาทางน้ำแล้วก็จอดเรือไว้ที่ท่าน้ำใต้ต้นไทร เหนือวัดมหาธาตุเดิมในจังหวัดเพชรบุรี บางแหล่งข้อมูล ระบุว่าท่านจะเป็นพระองค์เดียวกับหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเล ก็อาจเป็นไปได้ ท่านได้สร้างวัดเครือวัลย์ เมื่อปีพ.ศ. 2340 ในรัชกาลที่ 3 วัดเครือวัลย์ตั้งอยู่ถนนโพทอง ตำบลมะขามหย่ง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี นี่คือปฏิปทาของหลวงพ่อแก้ว อยากจะให้ลูกหลานทุกคนอนุชนรุ่นหลังทุกคนได้ศึกษาหาข้อมูล เพื่อประกอบ ในหลักธรรมแล้วก็สามารถค้นหา ในห้องสมุดในสื่อต่างๆ พระเกจิต่างๆที่ท่านนำคำสอนของพระพุทธองค์มาสอนญาติโยมให้เกิดปฏิปทาเลื่อมใส บูรณะซากปรักหักพังของสงครามหลังจากพระเจ้าตากสินกอบกู้เอกราชแล้วทำให้วัดวาอารามต่างๆเกิดซากปรักหักพังขึ้นท่านจึง รวบรวม ญาติโยมที่ศรัทธาสร้างวัดเครือวัลย์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อันนี้เป็นประวัติโดยสังเขปของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ อยากจะให้ทุกคนได้ทราบ วันนี้อาจารย์สมชายขอลาไปก่อน ขอความสวัสดีจงมีแก่ญาติธรรมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ